แม้กระทั่งในยุคสมัยที่มีอาณาจักรออตโตมันเนี่ยนะฮะ ชาวปาเลสไตเนียนซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณซึ่งเป็นปาเลสไตน์ในเวลานั้น และเป็นอิสราเอลในเวลานี้เนี่ย ก็อยู่ในแบบที่ไม่ได้เป็นแบบ หนึ่ง nation ของตนเองแบบที่ มีความเป็นเอกภาพ คือความเป็นเอกภาพมันเกิดขึ้น เพราะว่ามีพลเมืองซึ่งอยู่ภายใต้การปกครอง เป็น subject ของอาณาจักรออตโตมัน ซึ่งอาณาจักรออตโตมันเนี่ยนะฮะ มันมาจากโน่นนะคอนสแตนติโนเปิลอะนะคือคือตุรกีในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ภายใต้อาณาจักรอยู่ดี มันเป็นจักรวรรดินิยมอยู่ดีในแบบที่ชาวปาเลสไตน์อาศัยอยู่ แล้วในยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคซึ่งมีการเปลี่ยนจักรวรรดิ ยุคนี้เนี่ยไม่มี caliphate ยุคนี้เป็นยุคซึ่งฝั่งตะวันตกเนี่ยนะแองโกลแซกซัน นะก็คือความสัมพันธ์พิเศษ ระหว่างระหว่าง รัฐของชาวยิวอิสราเอล นะกับฝั่งอังโกลแซกซันอย่างสหรัฐแล้วก็อังกฤษเนี่ย ความสัมพันธ์พิเศษในเชิงซึ่งเกื้อหนุนกันในลักษณะนี้ทำให้ผู้ปกครองโลก ในจักรวรรดินิยมยุคนี้เนี่ย ที่ฝั่งตะวันตกเนี่ยเป็น hegemon ใหญ่เนี่ย นะในยุคนี้จักรวรรดินิยมมันเป็นจักรวรรดินิยมที่อิสราเอล ประสานพลังกับสหราชอาณาจักร และที่สำคัญที่สุด Holy Roman Empire ของยุคนี้ปี สองพันยี่สิบสาม สหรัฐอเมริกา มีกองทัพที่มีศักยภาพสูงที่สุดอันดับหนึ่งของโลก สหรัฐอังกฤษ อิสราเอลเนี่ย นี่คือจักรวรรดินิยมยุคนี้ แล้วแล้วพลเมืองซึ่งอาศัยอยู่ตรงนั้นก็ ก็อยู่ในพื้นที่ ซึ่งถูกปกครองโดยจักรวรรดินิยมยุคนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นความพยายามที่จะสู้เนี่ย ในที่สุดเนี่ยนะฮะในเวลานี้ ด้วย military technology หรือศักยภาพในการสู้รบทางการทหารที่มีอยู่ ของสหรัฐและของอิสราเอลเนี่ย การสู้แบบการก่อการร้ายอย่างที่ฮามาสพยายามทำ อย่างที่ฮิสบอลเลาะห์ จะพยายามทำในอนาคต หรือแม้กระทั่งอย่างที่อิหร่าน อยากที่จะเข้ามาแจมด้วยและสนับสนุนเนี่ย มันเป็นความพยายามในการต่อสู้ ซึ่งยากมากที่จะเอาชนะ ฝั่ง จักรวรรดิ มันมี Empire อยู่ในโลกณเวลานี้ และ Empire นั้นมีศักยภาพทางการทหารสูงกว่า ไม่ว่าจะเป็นในอดีตยุคสมัย Crusades ไม่ว่าจะเป็นในยุคสมัยก่อนสงครามโลก ที่อาณาจักรออตโตมันมีศักยภาพนะเปล่งรัศมีได้แล้วก็มีกำลัง หรือถ้าคุณจะย้อนกลับไปในห้วงเวลาที่มีอาณาจักร Holy Roman Empire หรือถ้าคุณ fast forward มาถึง Back to the Future ยุคนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยุคนี้เนี่ยที่อเมริกา อิสราเอลมีศักยภาพในการสู้รบเหนือกว่าชาวบ้านเนี่ย ทุกอย่างมันตัดสินด้วยกำลังและศักยภาพในการสู้รบ military technology ของฝั่งตะวันตกในเวลานี้เหนือกว่า กลุ่มอื่นๆก็จะพยายามต่อสู้ และในที่สุดก็จะเจอสิ่งที่โหดเหี้ยมยิ่งกว่า ย้อนกลับไป The Empire Strike Back always ในอนาคตนะฮะ transition of power ออกจากจักรวรรดิเดิมซึ่งปกครองโลกอยู่ในเวลานี้ จากฝั่งแองโกลแซกซันเนี่ย transition of power เนี่ยมันจะมีไหม มันก็คงจะมีครับ มันมี แต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้ วันนี้โลกยังมี hegemon อยู่ ความพยายามที่จะสร้าง multipolar world order ณเวลานี้ยังเป็นเพียงความพยายามนะครับ และเมื่อเป็นเช่นนั้น สิ่งที่คุณจะเห็นจากอิสราเอลหลังจากนี้จะหนักมากนะการปิดล้อมและการเอาชนะและการทำลาย คุณจะได้เห็น และนั่นคือสิ่งที่คุณจะเห็นใน live stream นะบนหน้าจอ บี บี ซี และ ซี เอ็น เอ็น ทุกวัน